เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่เราต้องมาตีบอสซาคากิกันนะครับผมนะ แต่ว่าเราต้องตีคลิปอโลเซล่านะ ตอนนี้ใช้เป็นฮีทานแล้วใช่ไหมฮะครับก่อนจะไปตีซาคากินะครับผมนะเราก็มาตี Rocket คนอื่นก่อนนะครับ รอบนี้นะครับ quest ซาคากินะมันจะต้องมาที่ quest ต่อเนื่องจาก quest เดิมที่เราเคยมีอยู่นะครับผมขออนุญาตฝากยิมแป๊บนะฮะ <laughs> ยิมมันโล่งอะดีฝากให้หมดเลยมันเป็น quest หน้านี้นะฮะทุกคนนี่นะครับ Galar Calling นะครับหน้า สิบเอ็ดทับสิบเก้า นะเออจริงๆหน้า สิบ มันก็ให้ตีชาดง Shadow อยู่นะครับแต่ว่าเราสบายๆนะครับตีไปแล้วนะฮะแล้วเราต้องตีคลิปอโลเซล่านะครับมาดูกันว่าแถวนี้มีใครบ้างเสาเยอะแยะขนาดนี้แม่เจ้าไม่มีเลยข้างหลังมีสองตัวโอ้วันนี้จะครบไหมเนี่ยเอาดูจากบอลลูนก่อนแล้วกันนะบอลลูนอยู่ไหมเราใส่เรดาร์แล้วแล้วบอลลูนเราจะการันตีว่าเราจะเจอบอสนะครับแต่ว่าอยู่ไกลมากเลยอ่ะอันนี้คืออยู่ข้างหลังแถวนี้ไม่มีเฉยเลยวันที่เราจะตีเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปงู้นก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะครับโคตรเซ็งเลยเกิดอย่างน้อย <laughs> มาทุกคนครับผมตัวแรกนะฮะอัลโลอยู่กับเราตรงนี้นะครับเราตีอัลโลก่อน รอบนี้เอาจอขึ้นมาครับผมตัวแรกนะเป็นเบลดัมนะตัวที่สองมีลิซาดอนมีสลิปเปอร์เอ๊แล้วใครอีกคนหนึ่งฮะอ๋อเกียร์ดอสนะตัวที่สองนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเมทากอสกับฮัสซัมนะครับเอ่อรอบนี้ตอนแรกผมว่าจะจัดหนักอันโลนะเพราะว่าเป็นเบลดัมอ่ะผมก็อยากได้ Shiny Shadow ไอ วี ร้อยเหมือนกันนะฮะจริงๆเรามี ไอ วี ร้อยแล้วอ่ะจริงๆก็ไม่ค่อยน่าจัดเท่าไหร่ <laughs> แต่คือผมพยายามที่จะขึ้นเลเวลสี่สิบห้าไงมันต้องตี Rocket อีกเยอะมากครับผมอยากรอพวกฮิโตคังเงะอะไรแต่ผมไม่กลับมานานมากแล้วครับผมอยากได้ตัวที่เราอยากได้จริงๆอ่ะไม่รู้ว่าจะรออีกหรือเปล่านะคิดอยู่ก่อนนะฮะตัวแรกเนี่ยเป็นเบลดัมใช้ไคลิกี้ก็น่าจะชนะอยู่นะครับทุกคนแต่ตัวที่สองเนี่ยกลัวกิราดอสที่สุดนะถ้าสลีปเปอร์มันเป็นพลังจิตเราต้องใช้มืดจริงๆเอามืดไปจะดีกว่าป่ะเพราะว่ามืดมันตีพลังจิตเข้าตั้งแต่ตัวแรกกับตัวที่สองเลยนะครับโอเคผมว่าเป็นตัวธาตุมืดเลยดีกว่านะครับเราหาด้วยการใส่ท่าอย่างนี้ได้นะครับผม Dark เหมือนเดิมนะก็เราหาอย่างนี้ได้นะถ้าแอดนี่คือมีท่าถ้า Dark เฉยๆมันคือธาตุมืดนะโปเกมอนธาตุมืดนะเล่นเกราดอสก็ได้เกราดอสนี้ถ้าเจอลิซาดอนลองดูทีมนี้เอนเต้เนี่ยคือเอาไว้ล้มตัวสุดท้ายเขาเลยนะเมทากอสกับฮัสซัมนะครับตัวแรกนี่น่าจะผ่านไปได้ไม่ยากแล้วตีประมาณห้าทีก็น่าจะน็อกแล้วปะ หนึ่งโอ้โหไม่ครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ <laughs> แต่คิดว่าไม่ต้องใช้ท่ามั้งดูเขาตีช้าจังเลยเอ้ยไม่ต้องใช้เกาะท่าก็ไม่ต้องใช้แต่จริงๆใช้ได้นะครับเพราะว่าเขากันสองรอบเนาะ โอ้โหเจอลิซาดอนครับ แต่ต้องใช้หินเอ่อเราใช้ท่าซ้ายก่อนเพราะว่าท่าซ้ายเก็บเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวเราใช้หินปลาเขาได้นะครับผมสำหรับลิซาดอนนะแพ้หินคูณสองอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เราต้องใช้ทางซ้ายก่อนนะฮะเขาตีเราไม่เข้าอ่ะทุกคน เราใช้ท่าเหวี่ยงกระเด็นหรือ Brutal Swing ก่อนนะครับครบสองรอบก่อนค่อยว่ากันแต่ว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากนะสำหรับอันโลนะครับลิซาดอนมันอ่อนนะ ถ้าเป็นกิราดอนนี่ผมจะกลัวนะฮะเออเราเก็บท่าไว้ตัวหน้าเลยดีกว่า ปล่อยให้เขาตีไปแล้วเราใช้ i-frame เอานะครับน่าจะดีกว่านะฮะ เนี่ย i-frame ก็น่าจะชนะแล้วปะเขาไม่ได้ตีหรอกตีสองทีอะ หนึ่ง สองเราเป็นไงสองทีพอดี ตัวสุดท้ายใช้หินปลาทิ้งเลย Stone Edge ไม่แรงเท่าไหร่ตีเหล็กเข้าไหมนะ เข้าปะวะ ไม่เข้านะฮะปล่อยน็อกไปก็ได้นะครับโอ้โห super effect ครับผม น่าจะเป็นท่าอะไรวะเอนเต้ออกมาตีสองทีตาย <laughs> จริงๆเมื่อกี้ถ้าผมเปลี่ยนตัวก็จบแล้วนะเออทำไมเราไม่เปลี่ยนวะ มาชายเอ่ย Shiny ชายไม่นี่ครับหนึ่งแปดหนึ่งไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับ เออ ถ้าได้คืออยากได้แบบร้อยเลยอ่ะแบบไม่ต้อง pure อ่ะถ้ามา pure อีกแล้วร้อยคือผมมีสองตัวแล้วเมทากอสนะฮะร้อยอ่ะไม่ได้ pure นะแต่ว่ามันจับได้น่าจะสองตัวแหละ trade ตัวหนึ่งมั้งอีกตัวหนึ่งจับได้เองนะตามพื้นตาม quest นะครับขอร้อยแบบ Shadow เลยได้ปะโอ้โหโคตรอ่อน <laughs> เรามีร้อยกี่ตัวแล้วเนี่ยมีสองตัวนะครับผมอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงทางขวานี่ครับเดี๋ยวไปนิดนึงก็น่าจะถึงนะผมไม่ค่อยอยากเดินตรงนี้เลยน้องหมา ใจร้ายไปไหนแล้วไม่รู้ ชอบขู่ชอบเห่าแต่ไม่กัดนะตรงนี้ <laughs> โอ้พี่เบิ้มครับผมมาตีพี่เบิ้มกันต่อนะฮะ ทุกคนครับพี่เบิ้มตัวที่สองของเราค่อนข้างจะตึงมืออยู่ตัวแรกเป็นซิกสกูลนะครับร่างกาล่าปะนะครับแล้วก็มีทั้งโอ้โหกาลากาล่าใช่ปะพูเทล่าและบานะนะครับสามตัวตึงทั้งสามตัวเลยโดยเฉพาะปาเทล่านี่ส่วนตัวสุดท้ายก็มีก๊อตนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นๆนะผมว่าเราน่าจะเจอก๊อตแหละคิดว่านะครับถ้าโชคร้ายจะเจอตัวอื่นขออนุญาตเข้าไปสู้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ตัวที่สองนี่ผมกลัวปาเทล่าสุดนะครับแต่ว่าบานะเราใช้ไฟเอนเต้เหรอคือถ้าเราเอาไฟไปเดี๋ยวนะตัวสุดท้ายอะปาเทล่ามันจะเป็นหินกับบินดินตีไม่ได้ใช้น้ำตีเมทากอสตีได้ถูกปะตีหินด้วยธาตุเหล็กไปเลยก็โอเคนะครับไปลองท่านี้ดูนะครับ โอ้ตีสามทีตายสี่ที สงสารจริงซิกสกุลโอเคออกมาเป็น กระเลียวกระลาดนะฮะโอ้โหตึงอยู่นะหินมันตีไม่เข้าครับต้องเอาต่อสู้ตีแต่ว่าเขาเกาะสองรอบขอให้กระเลียวกระลาดมันเป็นท่าที่เราตีเราไม่เข้าแล้วกัน โอเคครับตีปกติ โอเคเราเผาเกาะได้แล้วแต่ว่าเราต้องใช้ท่าขวาผมควรเก็บสี่แขนไว้ตัวสุดท้ายไหมอะถ้าเขาเป็นก๊อตเรามีเมทากอสอยู่ก็พอได้อยู่ครับมันเหล็กมันตีหินเข้าเนาะเออ เราชนะเพราะ iframe ครับสำหรับกาลากาล่าแล้วปล่อยได้ได้หนึ่งครั้งนะครับ ที่ตัวสุดท้ายของเขานะครับผมว่าโอเค iframe พาเราชนะนะฮะ โอเคครับก๊อตนะครับผมตีสัก สี่ห้า ทีแล้วก็ Dynamic Punch หรืออะไรนะอันนี้ Close Combat หรือ Dynamic Punch ไม่รู้แต่น่าจะชนะเลยนะครับผม เรียบร้อยสบายสบายเหมาหมดเลยคาริกี้ เก่งมากอ่าเดี๋ยวเราตีอีกตัวหนึ่งต้องเป็นเซียร่าซึ่งตรงนี้ไม่มีเลยนะครับโอ้ ซี พี ร้อย ไอ วี ร้อยปะล่ะ <laughs> ซี พี ร้อยอย่างเดียวนะฮะใกล้สุดของตรงนี้คือตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดู Event แล้วครับผมวันนี้มาจัดกิจกรรมเตดอาวนะครับผมนะอยู่ตรงที่เราเล่นคอมเดย์กันนะครับเนาะตรงสวนเทียมนะไม่ได้มีคลิปมาพักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าก็กิจกรรมนี้ก็จัดอยู่ประจำประจำนะวันไหนที่มี Event ใหญ่ถ้าผมไม่ติดงานแบบงานแข่งการ์ดใหญ่จริงๆก็มาตลอดนะครับผมนะเนี่ยอย่างวันนี้นะครับก็จะมีเช็คอินเนาะนี่นะครับทุกคนเข้ามาที่แคมป์ไฟตรงนี้เออโปรโมทนิดนึงนะฮะก็จะเจอนี่นะครับผม Event ของเรานะ SmartMonkey นะฮะตอนนี้เป็นตอนที่เล่นโปเกมอนโกไม่สนุกที่สุดเลยสำหรับผมนะไม่ใช่เพราะเกมไม่สนุกครับกระเป๋ามันเต็มครับแล้วมันอัพไม่ได้แล้วแล้วมันทิ้งอะไรไม่ได้เนี่ยไดนาแม็กมาเต็มเลยตอนนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปตรง Event กันก่อนนะฮะเดี๋ยวรอหกโมงเย็นบอลลูนน่าจะเกิดนะแล้วเดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีว่าเป็นเซียร่าหรือเปล่านะครับตรงนี้ไม่มีแล้วข้างหลังนั้นตึงเกินนะครับผมเดี๋ยวว่ากันมาทุกคนครับผมเรามาตีบอสกันนะครับต้องบอกว่าตีมินิบอสนี่ท่านเซียร่านะครับใช้ตัวตามนี้นะครับตัวแรกเป็นลาร์ดตัวที่สองก็มีอะไรมิโรติกใช่ปะฮากาเนลอีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะจำไม่ได้เออตามเนี้ยเออแล้วก็ตัวสุดท้ายครับมีนิโดควีนใช่ไหมครับผมมีเฮลกาใช่ปะตัวแรกเนี่ยผมว่าจะเอาเมทากอสไปนะครับผมเมทากอสนะฮะตัวที่สองเนี่ยผมว่าเอาน้ำไปนะส่วนตัวสุดท้ายผมขอสำรองเป็นสี่แขนแสนเก่งของเรานะฮะเออไปลุยกันนะครับสำหรับมินิบอสคนสุดท้ายที่เราต้องสู้นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปปิดซาคากิกันนะไม่รู้ว่าจะโดนหลอกกี่เสาแต่ขอไวหน่อยแล้วกันวันนี้คือแบบว่าตีไดนาแม็กมาโคตรนานเลยครับตึงจัดเลยกีกันตาแม็กนะหรือว่าเคียวไดแม็กนั่นเองนะครับเปิดตัววันนี้เนาะวันนี้ผมมาอัดวันนั้นแหละนะฮะวันที่ยี่สิบหกเนาะโอ้ค่อนข้างแย่ครับมิโรติกตัวที่ค่อนข้างเก่งอยู่นะครับแล้วเมทากอสเรามันช้าดิเอาไงดีวะเนี่ยเปลี่ยนตัวดีไหมออกไปเข้าใหม่ไม่เป็นไรมั้งครับทุกคนผมว่าใช้ iframe ชนะเอานะฮะ เออเขาน่าจะตีเราแล้วไวๆนี้ ถ้าเขาจริงๆถ้าตีช้ามันก็ชาร์จเยอะอยู่นะมันแล้วแต่ท่าจริงๆนะครับทุกคน อี พี เอส มันก็เยอะบางท่านะทุกคนฮะตีไม่เข้าเลยครับน้ำตีเหล็กไม่เข้าเหล็กตีน้ำไม่เข้าไม่ใช่น้ำตีเหล็กไม่เข้าเออเปลี่ยนตัวดีกว่าทุกคนเผื่อได้ใช้ต่อนะครับเอาสี่แขนมาสู้ได้ไหมนะเขาใช้ท่าอะไรวะทุกคนเอาสี่แขนมาดีกว่านะฮะ ใช้ iframe กับท่าหนึ่งก็น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับเราชนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวสุดท้ายเขาใช้อะไรถ้าเฮลก้าเราก็ยิ้มยิ้มนะฮะเฮลก้าก็สบายหน่อยนะครับ นี่โอ้ ตัวนี้ไม่สบายนะฮะไม่มีตัวไหนชนะเลยป่าวะเนี่ยแต่ว่าใช้ท่านี้ก็น่าจะพอสู้ได้นะถ้าเขาใช้ท่าพลังจิตเราจะเละเทะเลยนะครับเนี่ยจะจะโดนสองทีตายอะไรเงี้ย โอ้โหใช้ท่าอะไรก็ไม่รู้สบายเลยทั้งนี้นะครับไคลิกี้น่าจะปาหินจนเขาน็อกได้นะครับ น่าจะชนะอยู่นะครับผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเออเพราะว่าบอลเราก็เหลืออีกตั้งสองตัวไคโอก้าตีง่อยๆก็น่าจะชนะอยู่นะ โอเค ชนะแล้วปาหินอีกรอบนึงก็น่าจะชนะแล้วนะครับผมนะน่าจะไม่ได้เป็นปัญหานะครับสำหรับเซียร่านะครับจะบอกว่าจัดตัวมาไม่ตรงเลยนะครับผมทุกคนคือแบบไม่ตรงเลยชนะแค่ตัวแรกเองนะครับตัวสองก็ตึงแล้วมิโรติกนะฮะ ตัวที่สามก็ตึงกว่าเดิมอีกเจอตัวนี้นะครับ จัดมาหวังจะเจอเฮลก้านะเพราะเฮลก้านี่คาริกี้สบายเลยครับได้ทั้งท่าปาหินได้ทั้ง ท่าไอ้ Dynamic Punch เหรอท่าต่อสู้นะครับผม ไม่นี่ครับผม ตัวนี้มี shiny นะฮะจริงๆผมมีครบสองตัวแล้วนะผมสามารถเล่น Mega ได้ทั้งคู่นะครับตัวผู้สองตัวเลยมั้งทุกคนแล้วตัวผู้มันจะเลือกแปลงได้นะจะเป็นตัวของเซอร์ไนท์หรือว่าจะเป็นเอลูเรโดนะครับเลือกได้เลย ตัวนี้ไม่ดีครับตัวเมียนะฮะเอ่อตัวแรกหรือเปล่าวะลาดไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนนี่นะครับผม สองพันห้าร้อย ไม่ต้องกดแล้วกัน นี่นะ ได้เรดาร์ดำนะแล้วเดี๋ยวเราไปตีซาคากิกันนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับไม่รู้ว่าจำมันได้หรือเปล่านะฮะเมลเมทัลนะมันมีท่าท่าไวที่ทำให้เราตีท่านซาคากิได้เก่งขึ้นนะแล้วก็ไม่ทำให้เราอ่อนลงด้วยนะเฮ้ย อัดไว้อยู่โชคดีนะที่อัดไว้อยู่ <laughs> อย่าต้องไปตัดเป็นช็อตนะครับผมนะ เชมิน Shiny ใช่ไหมครับอันนี้นะฮะ โชคดีที่อัดไว้เออ ตกใจหมดเมื่อกี้นี่นะครับ เพิ่งทำเสร็จเนี่ยทุกคนตั้งนานแล้วเนี่ย quest เนี่ยนานมากแล้วครับ นี่ Shiny เกมแห่งการนับสามนะโยนบอลสามครั้งนะครับ สีน่ารักเนาะ เฮ้ยมีเกตมี X ด้วยเหรอแต่เราไม่เห็นวงอะดิ <laughs> เดาล้วนๆฮะ ปั๊บยังเกตอยู่พอไม่รู้วงเท่าไหร่เนี่ย เรียบร้อยครับผมสำหรับเชมิน Shiny นะครับ ตัวนี้มันแปลงร่างได้เลยใช่ไหมไอฟอร์มสี่ขา อ่า change form ได้เลยครับผม เฮ้ยซากากิอยู่งี้ทั้งสองคนเลยเหรอ แม่เจ้าผมขอเจอเลยได้ปะ ขอเจอเลยได้ไหมตัวแรกเขาเป็น เนียสเสมอเนาะตัวที่สองเป็นใครไม่รู้นะครับตามรูปนี้เลยนะครับผมส่วนตัวที่สามนะฮะฮีทานฮีทานเป็นเอ่อเหล็กกับไฟใช่ปะผมบอกแล้วว่าผมจะเปลี่ยนท่าเมลเมทัลให้ดูนะครับมันอยู่บนบนน่ะอะอยู่บนบน ตัวร้อยของผมอะ ตัวนี้นะครับเมลเมทัลนี่นะครับผมเดี๋ยวนะมันต้องใช้ item พิเศษป่าวะนี่ครับ Double Iron Blast นะครับเราต้องใช้ท่านี้นะครับเนี่ยผมว่านะมันควรที่จะบอกนิดนึงว่าอันไหนเป็นท่า elite อะมันควรจะเขียนบอกในนี้นะอ่ะผม teach อันนี้นะครับ Double Iron Blast นะครับนี่นะ ให้ไปเลย เออก็มา จุดจุดจุด เฮ้ยไม่โดนหลอก <laughs> ผมขอเช็คก่อนได้ปะผมอยากดูดวงตัวเองจะโชคดีขนาดไหนไอคนนี้หลอกไหม จุดจุดจุด เฮ้ยอันนี้หลอกเราเป็นไงเฮ้ยเราโชคดีว่ะเราไม่โดน trick or treat อะดีรอบนี้เราเจอท่านเลยนะครับจัดไปฮะตัวแรกเราจะใช้เป็นเมลเมทัลนะครับผมมีไลเบเรียนมีนิโดคิงแล้วก็มีคิงด้าครับน่ากลัวคือคิงด้าปะไลเบเรียนนิโดคิง นิโดคิงเป็นพิษกับดินเหรอหรือพิษกับอะไรคิงด้าเป็นมังกรใช้น้ำแข็งได้นะฮะหมูน้ำแข็งไปก็ได้เนาะหมูน้ำแข็งตีไลเบเรียนไม่เข้าเพราะว่าไลเบเรียนเป็นหินเอ่อนิโดคิงตีเข้ามีพิษโอเคน้ำหมูน้ำแข็งน่าจะดีที่สุดส่วนตัวสุดท้ายฮีทานแป๊บ นี่โอ้หมูน้ำแข็งน่าจะเก็บได้สองท่าเงี้ยเอาดินไปอีกตัวมีไหมนี่ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ไม่รู้ท่าดีหรือเปล่าอะ ลุยกันครับผมคิดว่าน่าจะชนะนะครับรอบแรกเลยนะฮะน่าจะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวดูกันว่า Double Iron Blast กับ Super Power อันไหนไวกว่ากันนะฮะ นี่เดี๋ยวดู เอาไหมเห็นเลยขึ้นพร้อมกันทั้งคู่นะครับผมเราเลือกได้เลยแต่ว่าอุ้ย Double Iron Blast ไวกว่านะครับแล้วดูดิเราไม่เสียพลังป้องกันใช่ป่ะไม่เสียพลังโจมตีหรือป้องกันไม่รู้นะฮะข้อดีของการใช้ Double Iron Blast นะครับมันดีมากเลยนะครับ เห็นปะ สี่ทีได้ ไวกว่า Super Power อีกนะครับ Super Power ห้าทีนะครับโอเคมากๆเลยนะครับใครที่จะจัดเมลทันไว้ตีบอสนะครับผมนี่อย่าลืมเปลี่ยนท่านี้นะอืมโอเค ตีมาสักทีได้ไหมอยากได้ iframe โอเคได้ iframe ต้องตีเล่นสักสามทีอะไรอย่างงี้ป่ะระหว่างรอ iframe นะครับอย่าไปรีบเกินไปนะ หนึ่งสองสามนี่ไง ไปเลยเฮ้ยจริงๆถ้าเป็นไลเปอเรียนอ๋อเหล็กมันจะตีดินไม่เข้านะฮะ เลขทีเลยปะ จริงๆต้องตีสักสองทีนะเมื่อกี้นะครับลกไปหน่อยนะฮะลืมลืม ชนะนะครับไหนดูสิ เฮ้ยใช้หมัดใช้หมัดดีกว่าปะแต่มันจะลดโจมตีเลยคุ้มไหมไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย super effect อยู่ได้อยู่ผมว่า โอ้ย not effect ด้วยตีเราไม่เข้านะครับผมแต่ก็แรงอยู่นะลดเป็นข้ออยู่นะฮะตีไม่เข้าก็จริง น่าจะใช้ธาตุหินเนาะหินจะตีเหล็กไม่เข้าใช่ไหม ได้อีกสองทีมั้งเนี่ยหรือว่าทีเดียววะสองทีไม่รู้ทันหรือเปล่าครับแต่ก็น่าจะชนะได้ไม่ยากเนาะแล้วตัวสุดท้ายเราก็ใช้หมูน้ำแข็ง เดี๋ยวนะหมูน้ำแข็งมีท่าดินใช่ไหมวะมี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 หมูน้ำแข็งมันมีท่าดินแต่ว่าถ้าโดนฮิตฮาจะท่าไฟก็เละเทะอยู่แต่ผมว่าเขาน่าจะใช้ท่าแมลงครับ Bug Bite นะครับ โอ้ยังได้อีกทีเลยเหรอ <laughs> โคตรตึงเวลท่านตัวนี้นะโอ้โหท่านี้โกงมากนะครับโกงจริงโกงจริง โอ้โห ตัวเดียวล้มไปสองพร้อมกับเกาะอีกสองอันนะฮะ โอ้ไม่ทันเมื่อกี้กดอันขวาก็ทันแล้วทำไมไม่กดวะมีดินอยู่บูโดสนะครับท่าขวาใช้ไฟหรือแมลง ใช้ไฟครับผมโคตรแรง ไม่ <laughs> ได้ใช้เลย ทำไมผมไม่ใช้ท่าทรายวะ เทลก้าน่าจะชนะนะ Origin Pulse โอ้โหแต่เขาน่าจะใช้ท่าใส่เราครับ ใช้ท่าไฟปะ เร็วอยู่นะท่าตีเขาท่าไฟ Stone Edge ตีเราไม่เข้าครับแต่ว่า Origin Pulse น่าจะน็อกเลยนะฮะ แต่เราได้ Origin Pulse ไหมนั่นสิ โอเคน่าจะชนะครับท่าที่โคตรแรงแล้วครับผมคิดว่าน่าจะชนะนะ คิดว่าคิดว่า ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด ไม่แน่เรียบร้อยครับตึงอยู่เป็นดันหมูน้ำแข็งไปโดนธาตุไฟไง <laughs> ลืมคิด <laughs> คิดแต่ว่าจะเอาธาตุดินมาใช้นะจริงๆใช้ไลเปเรียนก็ได้นะเราก็มีธาตุดินเหมือนกันนะครับเลือกมอนผิดชีวิตเปลี่ยนครับผมกลัวเจอคิงด้าไงเออเลยอยากมีตัวน้ำแข็งไว้สำรองนิดนึงนะฮะเรียบร้อยนะครับอันนี้คือถ้าใครไม่เจอนะทุกคนก็ต้องไปหา quest หน้าไอ้เท่าไหร่ที่พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับเพราะว่ามันเป็น quest ของกาล่าเนาะนะครับต่อเนื่องกันมานะครับผมไหนดูหน้าต่อไปหน่อยทำอะไรบ้าง นี่รับรางวัลเหรอ แล้วนี่รับรางวัลเชมินโอเค เอามาเปลี่ยนร่างนี่เอง โอเคครับเรียบร้อยอันนี้คือกาล่า ตีซันซากากิแต่น่าจะรอหน้าต่อไปแล้วก็จบแล้วปะ นี่ Master Ball นะ จับสิบตัว หมุนสิบเสาสาม Rocket โอ้กระจอกเลย quest เดี๋ยวเราทำไปเลยนะเผื่อมี quest อะไรอีกนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยไปดูก่อนว่าดีไหมโอ้ยเกือบดีครับแต่ล้างร้อยก็ไม่ล้างอยู่แล้วนะเพราะว่ามีร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะยังไงก็ จัดทีมสู้ Rocket ก็ประมาณนี้นะลองดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่ถึงเมื่อไหร่เอ่อปกติเปลี่ยน season ละตัวนะครับคงไม่มีพลิกล็อกเปลี่ยนอีกมั้งเดือนนี้ <laughs> นะครับใครต้องการตัวของ Heatran Shadow นะครับก็ลุยกันได้นะครับนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะฮะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะครับระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะหลายรอบเราก็มีกด Thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับเลือกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดี